BearryChannel ช่องนี้หมีอยากเล่า คุณจะได้เกรดสี่ถ้าเพื่อนตาย ใช่ค่ะ เพื่อนๆฟังไม่ผิดหรอก นี่เป็นตำนานที่แพร่หลายในโรงเรียนในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเรื่องมีอยู่ว่า หากรูมเมทหรือเพื่อนร่วมหอพักใครฆ่าตัวตาย คนที่อยู่ห้องเดียวกันก็จะได้เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ทันที ตำนานนี้ดังมากจนมีภาพยนตร์บางเรื่องนำไปดัดแปลงว่า มีเด็กนักเรียนอยากจะได้เกรดสูงๆ จึงฆาตกรรมอำพรางรูมเมทให้เหมือนกับฆ่าตัวตาย เพื่อที่จะได้รับสิทธินั้น แต่ตำนานนี้ก็ไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใด เพราะโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยทุกแห่งออกมาปฏิเสธเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่เคยออกกฎบ้าๆแบบนั้น ปัจจุบันตำนานได้ผิดเพี้ยนไปเป็นป่วยตาย หรือประสบอุบัติเหตุตายก็ได้เกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ เหมือนกัน แหม คนที่แต่งเรื่องนี้มาก็ช่างหาทำจริงๆนะคะอาคามันโตะเป็นผีร้ายที่สวมผ้าคลุมสีแดงและสวมหน้ากากปกปิดใบหน้า ทำให้ดูไม่ออกว่ามันเป็นเพศอะไร แต่บางคนก็เชื่อว่าภายใต้หน้ากากเป็นสาวสวย หรือไม่ก็หนุ่มรูปหล่อที่มีความแค้นบางอย่างจนกลายมาเป็นวิญญาณเฮี้ยน มันจะชอบสิงสู่อยู่ตามห้องน้ำสาธารณะ หรือห้องน้ำในโรงเรียน โดยผู้โชคร้ายที่เข้าไปในห้องน้ำดังกล่าวในเวลากลางคืน ก็จะเจอบุคคลปริศนาในชุดคลุมสีแดงโผล่ออกมาถามว่าจะเอากระดาษชำระสีแดงหรือสีฟ้า หากตอบว่าสีแดงจะโดนฟันคอฉับจนเลือดสาดแดงฉานเต็มพื้น แต่ถ้าตอบว่าสีฟ้าก็จะโดนรัดคอจนหน้าเป็นสีฟ้า หรือสีเขียวสำหรับคนไทยนั่นเอง ถ้าอยากรอดควรตอบว่า ไม่ละขอบคุณ เพราะมีกระดาษทิชชู่อยู่แล้ว แล้วมันก็จะจากไปโดยที่ไม่ทำอะไร แต่คนส่วนใหญ่มักจะตกใจแล้วเผลอตอบสีใดสีหนึ่งไปโดยที่ไม่ทันได้คิด ดังนั้นควรมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะอาคานาเมะเป็นโยไคที่ชอบกินขี้ไคลของมนุษย์ ดังนั้นมันจึงชอบเลียคราบสกปรกภายในห้องน้ำ และถ้ามันสามารถเลียขี้ไคลจากตัวคนตรงๆได้มันก็จะทำ แต่ติดที่ว่ามันขี้อายไม่อยากให้ใครเจอตัว มันเลยชอบออกมาเลียห้องน้ำตอนกลางคืนมากกว่า บางคนก็บอกว่ามันจะเลียความชั่วร้ายในจิตใจของมนุษย์คนนั้นออกไปด้วย แต่บ้างก็บอกว่ามันเป็นตัวแพร่เชื้อโรคร้ายให้แก่มนุษย์ว่ากันว่าปีศาจตนนี้เกิดจากความกลัวที่จะใช้ห้องน้ำในตอนกลางคืน รูปร่างของมันมีขนาดเล็กเหมือนเด็กที่หลังค่อมและไม่ใส่เสื้อผ้า มีผิวหนังและเส้นผมที่มันเยิ้ม โดยผิวหนังมีหลายสีเช่น สีเขียวเข้มเต็มไปด้วยจุดด่างดำคล้ายกับเชื้อรา ไปจนถึงสีชมพูอมแดงเหมือนกับรอยแผลกดทับ บางตนมีตาเดียว บางตนก็มีสองตา แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ มันจะมีลิ้นยาวเหนียวหนึบ วิธีป้องกันก็แสนง่ายนั่นก็คือ ให้เราทำความสะอาดห้องน้ำให้เอี่ยมอ่องอยู่เสมอนั่นเอง ตุ๊กตาริกะจังโด่งดังมากในประเทศญี่ปุ่น ปกติแล้วก็จะดูสวยงามเหมือนพวกตุ๊กตาบาร์บี้ แต่ว่าตัวไหนที่เป็นตุ๊กตาผี วันดีคืนดีจะมีขาที่สามโผล่ออกมาเพื่อแสดงความต้องการต่างๆ เช่น ถ้าขาที่สามเหมือนขามนุษย์ แสดงว่าริกะจังจะให้เราตามหาเจ้าของขา ถ้าขาที่สามกลายเป็นมีด แสดงว่าริกะจังอยากเล่นซ่อนแอบกับเรา และถ้าซ่อนไม่พ้นก็คงถูกแทงด้วยมีดเล่มนั้น หากเจอริกะจังในห้องน้ำ เธอจะพูดกับเราว่า
ฉันชื่อริกะจัง ฉันถูกสาป ฉันถูกสาป
เหยื่อจะได้ยินเสียงนั้นทั้งวันทั้งคืนจนสติแตก หรือถ้าไปเจอริกะจังตัวที่ถูกทิ้ง เราจะได้รับโทรศัพท์จากเธอ สายแรกเธอจะบอกว่า
สวัสดีฉันชื่อริกะจัง ฉันถูกทิ้งในถังขยะ แต่ฉันกำลังจะกลับบ้าน
สายที่สอง
ตอนนี้ฉันอยู่ในรถไฟฟ้าแล้วนะ
สายที่สาม
ตอนนี้ฉันอยู่หน้าบ้านแล้ว เปิดประตูหน่อย
สายที่สี่
ตอนนี้ฉันอยู่ข้างหลังเธอแล้วล่ะ
หมาหน้าคนเป็นตำนานของญี่ปุ่นที่โด่งดังพอๆกับสาวปากฉีกเลยทีเดียว เชื่อกันว่ามันมีความสามารถในการพูดภาษามนุษย์ โดยบางตำนานบอกว่ามันพูดได้เป็นคำๆเท่านั้น แต่บางตำนานก็บอกว่ามันพูดคุยรู้เรื่องเหมือนมนุษย์ปกติเลย และมันสามารถวิ่งได้เร็วมากเทียบเท่ากับความเร็วของรถยนต์ ว่ากันว่าผู้ที่กลายเป็นหมาหน้าคนก็คือคนที่เคยทำบาปทำกรรมร้ายแรงไว้ในชาติก่อน โดยเฉพาะทำกรรมกับบิดามารดาเพราะสุนัขขึ้นชื่อในเรื่องของความกตัญญูและจงรักภักดี แต่หากได้เกิดใหม่เป็นแค่สุนัขธรรมดามันก็จะไม่ทรมานเท่าเกิดเป็นสุนัขหน้าคน เพราะว่าผู้คนจะรังเกียจหวาดกลัวต้องมีชีวิตที่หลบๆซ่อนๆไปตลอด หรือถ้าเจอคนที่ไม่กลัวก็อาจจะถูกตามล่าเพื่อเอาไปออกสื่อหาเงินเข้ากระเป๋าอีกด้วย มีเด็กสาวคนหนึ่งชื่อว่ายูมิเธออาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในประเทศเกาหลี วันหนึ่งเมื่อเธอกลับบ้านมาก็พบเข้ากับร่างไร้วิญญาณของแม่ที่นอนอยู่บนพื้นห้องครัว เธอกรีดร้องลั่นจนพ่อวิ่งมาดู และพูดกับลูกสาวทั้งน้ำตาว่า แม่มีชู้และพยายามจะหนีออกจากบ้าน พ่อพยายามรั้งแม่ไว้เลยเกิดการต่อสู้กัน แล้วแม่ก็ล้มลงหัวฟาดพื้นตาย พ่อไม่ได้ตั้งใจ ด้วยความเป็นเด็กยูมิกลัวว่าถ้าพ่อของเธอโดนจับ เธอที่ไม่มีญาติที่ไหนเลยจะต้องถูกส่งไปที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าแน่ๆ และนี่มันก็เป็นอุบัติเหตุ เธอจึงยอมช่วยพ่อของเธอปิดบังเรื่องนี้ แต่เมื่อยูมิขึ้นมาบนห้องนอน เธอพบกระเป๋าเดินทางของเธอวางอยู่บนเตียง ในนั้นมีเสื้อผ้าอัดแน่นพร้อมจดหมายของแม่ที่ทำให้เธอขนลุกซู่ ข้อความในจดหมายบอกว่า แม่แพ็คกระเป๋าให้แล้วนะ เราต้องรีบหนีไปจากที่นี่พ่อแกเป็นบ้าไปแล้ว เขาจะฆ่าพวกเรา เนบุโทริ คือโรคโยไคที่ทำให้ผู้หญิงอ้วนขึ้นตอนหลับ ที่เรียกว่าโรคปีศาจเพราะมันมีอาการของโรคที่พิลึกพิลั่นมาก ในตำนานของญี่ปุ่นเล่าว่า มีชายคนหนึ่งออกไปเที่ยวกลางคืนและดื่มเหล้าจนเมามาย เขาได้พบและร่วมหลับนอนกับสาวสวยคนหนึ่งจนผล็อยหลับไปข้างๆกัน แต่กลางดึกชายคนนั้นถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงกรนดังสนั่น เมื่อเขาลืมตาขึ้นมาก็ต้องตกใจ เมื่อพบว่าแทนที่ข้างๆเขาจะเป็นสาวสวยสุดเซ็กซี่คนเดิม กลับกลายเป็นผู้หญิงที่อ้วนฉุเหมือนก้อนเนื้อขนาดมหึมา เนบุโทริเป็นโรคโยไคที่จะแพร่เชื้อเฉพาะผู้หญิงเท่านั้น และทำให้อ้วนขึ้นในขณะที่นอนหลับ ไม่ว่าจะโดยฉับพลันหรือค่อยเป็นค่อยไป โดยผู้หญิงที่ติดเชื้อโนบุโทริไม่จำเป็นต้องกินมากขึ้น แต่จะอยู่ๆก็อ้วนขึ้นในขณะที่นอนหลับ แต่บ้างก็เชื่อว่าเนบุโทริเป็นฝีมือของทานุกิ หรือปีศาจจิ้งจอกที่ชอบเข้าสิงมนุษย์นั่นเอง อบาลิมอน เป็นชนเผ่าในตำนานที่มีลักษณะประหลาด คือมีปลายเท้าที่หันไปด้านหลัง แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็วิ่งได้เร็วมาก ตามตำนานกล่าวว่าชนเผ่าอบาลิมอนมีถิ่นกำเนิดในอินเดีย และอาศัยอยู่ในหุบเขาอิมาอุส ซึ่งเป็นชื่อโบราณของเทือกเขาต่างๆในเอเชียกลาง บริเวณเทือกเขาหิมาลัยในปัจจุบัน ตามตำนานกล่าวว่า เนื่องจากหุบเขาที่พวกเขาอาศัยอยู่มีอากาศที่มีคุณภาพพิเศษ อบาลิมอนจึงสามารถสูดอากาศจากหุบเขาของพวกเขาเองเท่านั้น คือถ้าออกนอกเขตแดน พวกเขาจะหายใจไม่ออกตายทันที ดังนั้นชาวเผ่าจึงไม่สามารถออกจากหุบเขาและอาศัยอยู่ที่อื่นได้ ส่วนคนที่คิดจะบุกเข้าไปจับตัวพวกเขา ก็ขอบอกเลยว่าชนเผ่านี้ดุร้ายมากๆ แต่ก็จะดุร้ายกับมนุษย์ที่จะเข้าไปจับตัวพวกเขาเท่านั้น นอกจากนั้นพวกเขาก็สามารถอยู่ร่วมกับสัตว์ป่าทั้งหลายได้อย่างสงบสุขมาก โทโดเมกิ ยักษ์ร้อยตา มีหญิงคนหนึ่งเกิดมาพร้อมรูปโฉมที่งดงาม แต่เธอกลับมีนิสัยชอบลักเล็กขโมยน้อย และเมื่อถูกจับได้ก็มักจะพูดโกหกเพื่อปกปิดความผิด แต่ทุกครั้งที่เธอทำผิดจะมีตาโผล่ขึ้นมาตามร่างกายหนึ่งดวง แต่ถึงแม้จะมีดวงตาประหลาดผุดขึ้นมาตามแขนขา ก็ไม่สามารถทำให้เธอหยุดลักเล็กขโมยน้อยได้ จนร่างกายของเธอมีดวงตาผุดขึ้นมาเต็มไปหมด ว่ากันว่าดวงตาที่ได้รับมานั้นจะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้รอบทิศทาง ทำให้ใครก็ตามที่ถูกยักษ์ร้อยตาตามล่า ก็ยากที่จะหนีพ้น ความน่ากลัวของยักษ์ร้อยตาไม่ใช่ที่ตัวของมัน แต่คือการที่วันใดวันหนึ่งถ้าเราเกิดทำความชั่ว แล้วปกปิดความผิดไว้ เราก็อาจจะมีดวงตาเกิดขึ้นบนตัวก็ได้ และถ้าทำผิดซ้ำบ่อยๆ ในที่สุดเราก็อาจจะกลายเป็นยักษ์ร้อยตาเสียเอง แต่ไม่ต้องกังวลไป หากเราพลาดทำผิดไป เพียงแค่เรายอมสารภาพผิด ดวงตาเหล่านั้นก็จะหายไปเอง สุนัขสำลักเป็นตำนานเมืองสุดสยองของสหรัฐอเมริกา โดยเล่าว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอาศัยอยู่คนเดียวกับสุนัขโดเบอร์แมนคู่ใจ วันหนึ่งหลังจากกลับมาจากที่ทำงาน เธอก็พบว่าสุนัขของเธอกำลังสำลักอย่างหนัก เธอรีบพาสุนัขไปหาสัตวแพทย์ทันที หลังจากตรวจอาการสัตวแพทย์ก็บอกว่าอาจต้องผ่าตัดเอาสิ่งที่อุดตันหลอดลมออกให้เธอกลับบ้านไปก่อน แต่เมื่อเธอกลับมาถึงบ้าน สัตวแพทย์ก็โทรกลับมาด้วยน้ำเสียงที่เร่งรีบว่าให้เธอรีบออกจากบ้านเดี๋ยวนี้ เขาโทรแจ้งตำรวจให้แล้ว แม้ไม่รู้เหตุผลแต่เธอก็รีบออกจากบ้านทันที ไม่นานตำรวจก็มาถึงและเข้าไปค้นบ้านของเธอ เธอตกใจและหวาดกลัวมาก จึงโทรไปถามสัตวแพทย์ว่าเกิดอะไรขึ้น สัตวแพทย์บอกว่าสิ่งที่ติดคอสุนัขอยู่คือนิ้วของมนุษย์ถึงสามนิ้ว หลังจากนั้นตำรวจก็แจ้งว่าพบชายสวมหน้ากากถือมีดแอบอยู่ในตู้เสื้อผ้าในห้องนอน และกำมือขวาแน่นด้วยความเจ็บปวด เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนกันโดยตรง ก็สามารถกดสมัครสมาชิก หรือถ้าชอบคลิปนี้มากๆ ก็สามารถโดเนทให้แบร์รี่ที่ปุ่มขอบคุณ หรือ Super Thanks ตรงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แบร์รี่ขอขอบคุณทุกกำลังใจและคอมเมนต์น่ารักๆของเพื่อนๆทุกคนเลย สำหรับคลิปนี้แบร์รี่ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ